<coughs> สวัสดีมีความสุขครับนะ SanMinifarm ครับนะอาจจะมาเบิ่งน้ำแกงหน่อยจังหน่อยนะครับนะว่า ยามคืนไทยบ่ชัดครับนะให้มาเก็บภาพเพิ่น ได้หนึ่งวันละ แม่นบ่ ยังมาถึงมือดีครับนะคลอดมาประมาณสองทุ่มนะครับ ทุ่มสี่สิบนะครับนะ ทุ่มสี่สิบ หรือสองทุ่ม ครับนะประมาณนี้นะครับนะ ประมาณสองทุ่มเอาตีไปแล้วก็ ตอนนี้ก็จะมาเบิ่งนะทางขวากของหยังครับ นี่ก็เอื้อยเพิ่นเอื้อยทั้งสองครับ นี่ครับเอื้อยทั้งสอง เอื้อยใหญ่เพิ่นแล้วก็ อึบเอ้อ เอื้อยใหญ่ ตอนนี้นะครับนะแล้วก็เอื้อยน้อย ส่วนเอื้อยกลางอยู่พุ่นครับนะเอื้อยกลางโอ้อยู่ไกลๆพุ่นครับนะ ตอนนี้แม่อึ่งเผามาอยู่คอกนี่ก็ได้สามแล้วครับนะ ส่วน ส่วนแม่นี่แม่น้ำตาลนี่มานำมานำแม่เนาะ น้ำตาลครับสีทองมานำแม่ครับนะน้ำตาล แดงๆนี่มานำแม่ นะ ติดแม่มาตอนใดเพิ่นมา มาอยู่นี่ก็ได้นี่ครับนะ ได้ อ่าน้ำแกงหน่อยเฮากับ นะครับ คำแพงแล้วก็พุ่นครับ ทวีทรัพย์เนาะ เป็นจังใดเป็นจังใด สำบายดีบ่ น้ำแกงน้อย นี่นะ สีน่าจะแดงอยู่ครับเนาะ สีคือพออยู่ครับนี่แล้วก็ได้หลอดคือว่าครับเนาะ แดงดีครับนะ รออยู่อยู่ แดงดีแดงดีนะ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 มาไล่เขาอีกแล้ว ครับ สวดทรงองค์เอวครับอ่ะ ไอ้ ไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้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  ครับ โอ้ยืนเป็นกาละ ยืนเป็นกาละ เห็นครับ ดำครับลักษณะได้ครับนะ ไว้แต่เฮ็ดเหนียวคือบ่เนี่ยครับได้บ่ ไอ้ที่เฮ็ดเหนียวดินะหันแดงแล้วก็อุ่นจีนี่พอได้ครับนะหูพอดีครับนะ หูจังซี่พอดีครับ อย่าไปเลี้ยหลายเว้ยเอาท่าแล้วก็แล้วครับนะเฮ้ย มันได้แหงน้องลูกกัน อืม ว่าเอาขี่ท่ากับท่าเราได้ครับนะสองรอบแล้วครับนะ สองรอบนี่ คือเก่าอยู่เป็นเลี้ยงของลูกอยู่นะ นมกินได้ไป แต่ว่าดูดนมอะครับนะเอาน้ำนมมีบ่เอาน่าจะมีครับ ดูดนมแล้วดูตั้งแต่ออกมาเมื่อวาน ออกมายามแลงกับยามคืนก็ดูดเลยครับนะ ดูดเลยหัวเดียวครับ หัวหลังหลังๆหัวทั้งหน้านี่ดูดไปทางใดท่านเห็นดู หลังครับ เรียกดีครับเอิ้งเผา เดี๋ยวฟางมาใส่อีกอยู่ครับนะ เอื้อยเพิ่น สองเอื้อยเลยมาเฝ้าน้อง น้องชายหล่า คืนออกก็ตื่นเต้นอยู่ครับนะ <laughs> ออกคงสิง่ายอยู่ขาหน้าออกมาไกลครับนะแล้วก็หัวมันก็เลยเฮ็ดให้ เอ่อช่วงช่องว่างเพิ่น ง่ายขึ้นครับ ถือว่าตั้งแต่เห็นงอกลูกมานี่ครับถือว่า เอิ้งเผาก็เมื่อคืนนี่ก็ถือว่าออกง่ายระดับหนึ่งครับนะ ในนวลก็ออกง่ายส่วนมากครับ เดี๋ยวก็จะไปหาหญ้ามาให้เพิ่นกินจักหน่อยครับนะ ก่อนสายแล้วเนาะ ประมาณตอนนี้ครับประมาณห้าโมงครับสิบเอ็ดโมงเช้านะครับนะ เมื่อคืนก็ ก็สิได้นอนครับนะน้องออกประมาณห้าทุ่มนะครับ ห้าทุ่มยี่สิบ ประมาณนั้นครับ <coughs> เอาคลิปนี้ครับสั้นๆครับนะมาเยี่ยมชม นี่ครับ มาเยี่ยมชม <coughs> น้ำแกงเฮา บ่าวน้อยน้ำแกงครับนะอ่ะ หาโดนพดนะ รอคอยกันมาโดนครับนะรอคอยมานานเหลือเกินน้ำแข็ง อ่ะคลิปนี้พอๆกันซ้ำนี้ครับ ครับสวัสดีครับ